ไม่ให้ร้อนบอกให้เย็น สบายใจอ่าปลูกก็ได้
สบายใจไหมครับหลวงปู่
ใจใจใจเราเอาเราขึ้นด้วยแล้วไม่มีติดแล้ว
เราก็กราบบารมีขอบคุณหลวงปู่มากๆครับที่มาคุมงานให้ทุกอย่าง
สาธุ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 
สาธุสาธุสาธุ
เป็นเรียบร้อยดีนะครับไม่มีติดขัดเลยนะครับ
วันนี้นะหลวง
ไม่มีเลย
ครับเดี๋ยวหลวงปู่จะร่วมไปส่งกับเราใช่ไหมครับ
ปู่มาด้วยตัวเองนะฮะ
ไปด้วยไปด้วย
โอเคครับ เอฟ ซี ครับ
คันนี้เราจะนั่งคันนี้
คันไหน
คันนี้
คันนี้ป่ะโอเคครับ
อ่า บอกคนเลยบอกคนขับเลยเดี๋ยวเราจะขึ้น
ใช่
คันนี้
หลวงปู่ได้บอกแล้วสาธุนะ
ก็คือคันที่เป็นเสียงขององค์ปู่นะฮะ
อ่าเดี๋ยวคนนี้ก็นั่งคันนี้ไปนะครับนี่นี่เลยนะ
เออ
โอ้ดีใจมากปู่ผมดีใจมากเลยองค์ปู่ขึ้นเรียบร้อยไม่มีปัญหาติดขัด
เออ ไม่ให้ไม่ให้มีไม่ไม่ให้บุบสลายสักอย่าง
ครับ
นะ
ให้สภาพเดิมเป๊ะ
ทุกอย่างเหมือนเดิมเป๊ะ
ให้สภาพเดิม
นะ
ให้สภาพเดิม
ครับ
แล้วก็ไม่ร้อนไม่อะไรด้วยให้อยู่สบายอย่างนี้ให้ร่มๆอย่างนี้
ครับ
ครับ
ไม่ร้อนจัดให้อยู่สบาย อ่า
อากาศดีจริงๆวันนี้ไม่ได้ร้อนมากนะครับ
ตอน ตอนเราเราบอกแล้วขึ้นไปให้ สบายสบายใจไม่ให้ไม่ให้ร้อนเกินไปไม่ให้อันนี้เกินไป ให้ปู่ขึ้นสบายสบายใจเมื่อคืนปู่ไปบอกแล้วดีใจมากๆเลยลูกเอ้ย
ครับ
ดีใจมากๆเลย
ปู่ไปบอกว่าไงครับหลวงพ่อ
อ่าโอ้หลายอย่างเลยเอาไปนั่งคุยด้วยเมื่อคืนนี้
อืม
เอาบางคนลงลงจากไอ้ไอ้เถียงนาน้อยไม่ได้
อ๋อ
ท่านไปบอกอย่างดีเลยลูก
เมื่อคืนแล้วอย่างนี้พี่ครับเมื่อพรุ่งนี้ว่าหลวงปู่มาพักที่นี่เมื่อคืนแล้วนะครับ
ครับ
หลวงปู่ปักกลดอยู่ที่นี่นะครับมุ้งไม่ใช้นะครับพัดลมไม่ใช้นะครับอยู่ในป่า
อยู่กลางทุ่งนา
อื
กลางทุ่งนาครับ
ม
ฟังเสียงกบเสียงเขียด
ครับหลวงปู่มาปักกลดนะครับปู่ไพจิตรได้มาสู่หลวงปู่เนาะนะสี่ท่านนะครับมีความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
วันนี้เรามาเยี่ยมลูกหลานนะเยี่ยมเอาปู่ขึ้นแล้วทีนี้ไม่ให้ร้อนไม่ให้อะไรลูกให้ลมเย็นเลยนั่งไปดูเนี่ยไม่มีไม่มีแดดไม่มีอะไรเลย
จริงๆเนาะนะฮะวันนี้นะฮะอากาศดีมากไม่มีฝนไม่มีแดดนะฮะเป็นความอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นจริงๆนะฮะ
เออเราไม่ให้มีแดดมีอะไรเลย ไม่ให้ฝนไม่ให้ฝนให้อยู่อย่างนี้ เราขึ้นนะ
หลังจากที่เราเจอฝนมาทุกวันตลอด สามสี่วันที่ผ่านมานะฮะ
เราไม่ ไม่เคยฝนมาตั้งเขาเราก็ไม่ให้ตกไม่ให้มีอุปสรรคลูกเรามาเอง
ขนลุกเลยนะฮะ
ลูกหลานเราพาเราไปเรียกเรามาจากกรุงเทพนู่น
ครับ สาธุครับ
ลูกหลานเราพาไปเรียกเรามา
ครับ
เวลาเราจะไปอเมริกาแล้ว
หลวงปู่จะไปอเมริกาครับทุกคนตามมาครับ
เรา เราต้องเราต้องเราต้องอะไรเนี่ย
ครับ
ป้าแตนลุงพลไปเอามา
ครับ
เนี่ยเห็นไหมลูกสบายไหมสบายดีไหม
หลวงปู่ หลวงปู่ไปอเมริกา
สบายดีมากครับ
ไม่มีไม่มีไม่มีแดดมีลมแล้วทีนี้ ไม่มีแดดไม่ให้แดดมีเอาปูขึ้นแล้ว
ครับ
ไม่ให้ไม่ให้มีแดดไม่ให้มีฝน ให้อยู่อย่างนี้เลย
ครับ
ตลอด ทุกก่อนจะไปถึงที่นู่น
ครับ
ให้อากาศอย่างนี้
สาธุปู่
ไม่มีแดดไม่มีฝน
สาธุสาธุสาธุ
คำพูดของเราศักดิ์สิทธิ์
ต้องแสดงความชื่นชมนะฮะบริษัทสกลเครนนะครับ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง สี่ แปด แปด ศูนย์ ห้า นะฮะ ที่โอ้โห นะทีมงานนั้นมีความสามารถนะฮะทุกคนนะฮะ ทำงานอย่างขยันขันแข็งมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจมากนะฮะ อาย้ำนะฮะทะเบียนรถนะฮะหนึ่งหกแปดหกศูนย์นะฮะเครนป้ายแดงที่มายก องค์ปูนะทุกท่านนะฮะ ครั้งแรกที่การนำมาใช้เลยนะครับผม นะตอนนี้นะเท่ากับว่าทุกอย่างนั้นนะผ่านไปด้วยดีแล้วนะฮะ ส่วน เศียรขององค์ปู่นะฮะตอนนี้ นะฮะขึ้นรถเทรลเลอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือรถ คันสุดท้ายเนาะนะที่มีการ นะจัดตกแต่งนะครับจากฝีมือ ของครูตะวันนะฮะน้องสาวคุณพอลลี่นั่นเองนะครับ สวยงามมากนะฮะ ปู่น่าจะดีใจเนาะนะครับปู่คงดีใจมากเลยนะฮะที่ รถทุกคันนะฮะที่ ใช้ในการย้ายสรีระองค์ปู่นั้นตกแต่งได้อย่างสวยงามนะครับ ด้วยความตั้งใจจากคุณครูตะวันแล้วก็พวกเรานะทีมงานยูทูบเบอร์ที่ช่วยกันเมื่อคืนนี้นะฮะ
เดี๋ยวก็เก็บบรรยากาศนะครับผม
ครับผม นะเป็นวันที่เพื่อนๆยูทูบเบอร์เราเองก็ อยากจะมีส่วนร่วมในประวัติศาสตร์ครั้งนี้นะฮะทุกท่านนะครับ ทุกคนนะตั้งใจที่จะมาช่วยเหลือนะฮะทุกสิ่งทุกอย่างที่จะช่วยได้นะฮะนะที่ขาดไม่ได้เลยก็คือมีการบันทึกภาพเก็บไว้นะนะเป็นคลิปนะครับ นะ เอฟ ซี ก็อย่าลืมเข้ามารับชมนะให้กำลังใจ นะเพื่อนๆยูทูบเบอร์ทุกช่องด้วยนะฮะ
เป็นไงพี่เสือ ราบรื่น
ดีใจมาก ไปด้วยการรับชมคลิปนะนะดูโฆษณานะครับ
ส่วนที่ เราลำ คิดถึงที่สุดคือส่วนนี้แหละแล้วก็ผ่านไปได้ด้วยดี
ผ่านไปได้ด้วยดีจริงๆนะฮะ
เป็นส่วนที่เราคิดถึงที่สุด
ชื่นชมกับ เจ้าของรถเครนเนาะนะฮะสกลเครนนะฮะอันนี้เขา เต็มที่จริงๆนะฮะ คุณลุงเองก็นี่นะฮะทุกคลิปทุกภาพ นะที่ทุกคนบันทึกไว้แล้วก็ เอฟ ซี ได้รับชมนั้น เราได้เห็นถึงความมุ่งมั่นความตั้งใจด้วยความศรัทธาที่ยิ่งใหญ่ของลุงพลแล้วก็ป้าแตนนะฮะ ไม่มีวินาทีไหนเลยนะที่ลุงจะ อยู่เฉยนะทุกคนนะ ทำงานทำงานทำงานนะด้วยศรัทธาศรัทธาศรัทธานะครับ เป็นวันที่อากาศดีจริงๆนะ เอฟ ซี นะถ้าใครติดตามเสือพาไปมาตลอด นะสี่ห้าวันที่ผ่านมานั้นเราอยู่กับฝนตกทุกวันนะฮะแต่วันนี้ นะเกิดนะปาฏิหาริย์หรือความอัศจรรย์อะไรไม่รู้นะฮะไม่มีฝนตกนะวันนี้นะทุกท่าน นะคุณลุงคุณป้าเองนะแม้จะเหน็ดเหนื่อยแค่ไหนก็นะยังมีรอยยิ้มมีกำลังใจดีมากนะครับ กำลังใจอยู่เคียงข้างกันเสมอนะฮะ ลุงพลป้าแตนนะครับ นะมีชาวบ้านในหมู่บ้านกกอกจำนวนมากนะที่จะร่วมเดินทาง นะในการย้ายองค์ปู่ด้วยนะครับผม
ถ้าเราไปก่อนเราจะเห็นไปอยู่ที่สูง แล้วก็ไปรออยู่ตรงหัวโค้งที่จะเดียว
คุณแม่จินตนาจะเดินทางไปก่อนนะฮะ รอชมบารมีองค์ปู่นะฮะในมุมสวยๆเนาะนะเพราะว่าเส้นทางที่เราผ่านนั้นจะผ่านภูเขานะฮะก็คืออุทยานแห่งชาติภูผายนนะฮะจะมีมุมที่สามารถ นะรอถ่ายภาพนะได้งดงามมากๆนะทุกท่านนะฮะ แต่พวกเราที่เป็นยูทูบเบอร์นั้นนะฮะเราจะขับรถตามขบวนองค์ปู่นะฮะ ก็อาจจะไม่ได้เห็นภาพนะเหมือนกับ อ่า ท่านที่เดินลงทางล่วงหน้าไปก่อนเนาะนะฮะ นะเท่ากับว่าตอนนี้นะครับ ขบวนรถนะครับ ที่จะย้ายองค์ปู่นั้นนะครับ นะได้ ดำเนินการนะฮะ ไปถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะทุกท่านนะครับ ตั้งขบวนแล้วเนาะนะครับ นี่คือเชือกนะฮะ ที่เราไปซื้อมานะ <laughs> ถ้าใครได้ดูคลิปที่ผ่านมานะของพี่เสือนะฮะ นะที่ไปซื้อที่บ้านกวนบุญเนาะนะครับเนื่องจากว่าเป็น วัสดุนะสำคัญมากเนาะเป็นเขาเรียกว่าเป็นสิ่งของหรือว่า ของสำคัญนะที่ใช้ในการ มัดนะเข้ากับ แกนเหล็กนะฮะโครงเหล็กนะฮะต้องเรียกว่าโครงเหล็กเนาะนะฮะเพื่อ จะได้ไม่ ทำให้เกิดปัญหาในระหว่างการเคลื่อนย้ายองค์ปู่นั่นเองนะครับทุกท่านนะครับ ดีใจนะฮะที่ได้อยู่ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นะทุกวันนะตลอดมานะหนึ่งปีครึ่งนะในชีวิต YouTube นะของพี่เสือนั้นนะครับ นะเราได้รับรู้นะฮะได้ประสบการณ์ได้เรียนรู้นะฮะ หลายสิ่งหลายอย่างเนาะที่เกิดขึ้น แล้วก็ต้องยอมรับจริงๆว่าหลายเหตุการณ์นั้นนะครับ เรามาได้เจอนะครับได้สัมผัสที่นี่เป็นครั้งแรกจริงๆนะครับ นะที่ นะ ขาดไม่ได้เลยนะครับที่จะพูดถึงแล้วก็ขอบคุณเขามากนะครับก็คือลุงพลกับป้าแตนนะฮะ เจ้าของชีวิต เจ้าของเรื่องราวนะฮะที่ทำให้พวกเราได้มีอาชีพเป็นยูทูบเบอร์นะฮะนับ นะหลายร้อยช่องเนาะนะครับที่อยู่ทั้งที่นี่แล้วก็รอบนอกเนาะนะครับ
ได้ยินข่าว ข่าวนะใครใครจ้าง อ๋อจ้างครับ
วันนี้พี่เสืออาจจะไม่มีคลิปเยอะใน เอฟ ซี นะฮะ ก็ฝากช่วยรับชมคลิปต่างๆนะที่พี่เสือในลงลงไปวันนี้ให้ด้วยนะครับผมนะ สำคัญคือช่วยชมโฆษณาให้พี่เสือด้วยนะฮะอย่ากดข้ามนะครับผมนะฮะ
ท้องฟ้าก็เป็นใจวันนี้
คิดว่าชาวบ้านจำปาดงน่าจะไปรอรอบ้างแล้วแหละ เพราะว่าวันนั้นมาอยู่นะบอกว่าจะลางานมารอฮะ
นะอ่ะขอบคุณเขาอีกครั้งนะฮะสกลเครนนะครับ ขอบคุณลุงพลป้าแตนเนาะนะครับ เสือพาไปสวัสดีครับ